สวัสดีค่ะ ดรเพ็ญจันทร์ล้อสีทองประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยกันค่ะ ก็วันที่ สิบเจ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาบ่ายสามโมงคือ สิบห้านาฬิกาเราจะเจอกันที่ลานคนเมืองนะคะ ด้วยธีมมาลาณลานคนเมืองค่ะ ก็เราจะมีการซ้อมลีลาศใหญ่ของเรานะคะ ด้วยธีม แต่งตัวเป็น งานวัดก็ได้ หรือจะเป็นชุดไทย ไทยประยุกต์ หรือจะเป็นในชุดโจงกระเบน ลายลูกไม้นะคะ ทำได้หมด แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบ กรมกิจการผู้สูงอายุ มีชมรมผู้สูงอายุ และโรงเรียนของผู้สูงอายุ นั่นหมายความว่าผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้าน แล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาเรื้อรังตามมา นั่นคือเป็นอาจจะเป็นอัลไซเมอร์ อาจจะเป็นซึมเศร้า หรือว่าต้องการเรียนทางด้านเทคโนโลยี ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อยากให้พี่ๆได้มาแสดงศักยภาพด้วยกัน ในการที่จะบอกให้โลกรู้ว่ามีนะคะ โรงเรียนแบบนี้ กลุ่มแบบนี้ พี่ๆท่านไหนที่พร้อมจะเข้ากลุ่มเรียนเชิญเลยนะคะ กลุ่มซึ่งจะมีเพิ่มอีกก็คือนั่นคือศูนย์นันทนาการ สามสิบสี่ ศูนย์ของกรุงเทพมหานคร และศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงก็ยังเป็นศูนย์ที่สามารถที่ผู้สูงวัยสามารถไปใช้กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของเอ่อ ลีลาศ รำวง หรือว่าจะเป็นดนตรีไทย คาราโอเกะ และยังกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะเลย พี่ๆที่ยังไม่มีโอกาสหรือยังไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องของกรมกิจการผู้สูงอายุว่าทำอะไรให้กับประชาชนบ้างก็เอ่อหาความรู้ได้นะ เอ่อการมาของการมาร่วมกิจกรรมเอ่อ ดร.เพ็ญก็ขอความร่วมมือกับพี่ๆนะคะ ด้วยศักยภาพของพี่ๆให้มาค่ะที่ลานคนเมือง เราจะต่อยอดไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการที่จะลีลาศเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดพันสองร้อย คนนะคะ สามพันหกร้อย คู่ หลังจากที่เราทำลีลาศเฉลิมพระเกียรติเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำต่อเนื่องไปจนถึง Guinness Book นะคะ ซึ่งการที่เราจะทำไปจนถึง Guinness Book เนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่โดยการใช้ลีลาศของประเทศไทยเราในการที่จะทำให้เป็น เอ่อ เอ่อ ซอฟต์พาวเวอร์กับคนทั่วโลกในการที่จะมาเรียนลีลาศในประเทศเรานะคะ แล้วก็ประเทศไทยเราก็ยังเป็นประเทศที่ มีทรัพย์ในดินสินในน้ำ แล้วก็มี ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติที่ยังดีอยู่แล้วเมืองเราก็เป็นเมืองยิ้มด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร่วมกันค่ะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยกันและในการลีลาศเนี่ยจะมีกันทั้งหมดห้าครั้งถ้าคุณพี่มาครั้งนี้แล้วครั้งต่อไปไม่ต้องมาแล้วนั่นก็คือมาอีกทีก็คือสิบสี่กรกฎาคมเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เราจะมีหมายเลขให้คุณพี่ด้วยว่าเป็นเฟรมของคุณพี่และหมายเลขประจำตัวอะไรนั่นหมายความว่าครั้งต่อไปที่เราจะเจอกันวันที่สิบสี่กรกฎาคมคุณพี่ก็จะใช้หมายเลขนี้ยาวเลยนะคะในการที่คุณพี่ก็จะสามารถที่จะ เออเป็นหมายเลขประจำตัวของคุณพี่และอย่าลืมว่าในงานของเรายังมีในเรื่องของการออกบูธของกระทรวงต่างๆทั้งหมดสิบสองกระทรวงที่เราทำหนังสือเชิญไปนะคะเราเป็นประชาชนเราต้องรู้ว่ากระทรวงซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ในกระทรวงเยอะขนาดนั้นแล้วก็คิดสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชน คิดอะไรออกมาบ้างแล้วเราซึ่งเป็นประชาชนเราต้องรักษาสิทธิ์ของเราในการที่จะไปเยี่ยมชมบูธแล้วก็ศึกษาดูว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้จากกระทรวงทั้งสิบสองกระทรวงที่เราส่งจดหมายเชิญนี้ออกไปนะคะแล้วก็ดร.เพ็ญมีอาหารให้พี่ๆรับประทานและพร้อมน้ำดื่มค่ะแล้วพร้อมกับจะมีร้านมาออกร้านด้วยนะคะค่ะก็ดร.เพ็ญเรียนเชิญนะคะพี่ๆจะเป็นส่วนหนึ่งจะเป็นกลไกของการขับเคลื่อนจะเป็นตัวน็อตตัวหนึ่งเราก็ยังถือว่าเรามีความภูมิใจที่เราจะขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนในรูปแบบต่างๆของประเทศไทยเราให้เปลี่ยนในรุ่นของเรานะขอบคุณค่ะ